เอาเลยครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับผมแน่นอนนะฮะในส่วนนี้ของ Line Voyager นะครับผม Linear Voyager ขออภัย มันต้องอ่านว่า Linear เลยนะสำหรับใครที่ทำตามกระผมนะครับผมเชื่อนะครับผมว่าถ้าทำจนถึงที่สุดนะแบบขี้เกียจขี้เกียจนะเขาขี้เกียจเลยนะ 2,789 ครับ แล้วคุณจะได้ tier 3นะครับผม เหมือนกับผมนะครับ นะฮะมันจะมี tier 1 2 3นะเอาจริง tier 1ง่ายได้ง่ายมากนะถ้าแบบเราตั้งใจทำจริงนะครับผมเพราะว่า ถ้าทำครบอ่ะคือเอาจริงแล้วช่วงก่อนงานเยอะครับทำครบไม่ได้จริงขออภัยด้วยนะครับผมไม่สามารถทำได้เต็มหรอกอันนี้ต้องขออภัยทุกคนด้วยครับแต่ คิดว่าแบบระดับ tier แบบ เนี่ย2789เนี่ยก็เป็นระดับ tier 3แล้วนะครับผม tier 3ก็จะได้ประมาณ แกมมานะครับผม 28% 28% นี่ก็ถือว่าเยอะมากนะครับถามว่า supply NFT ที่เกิดขึ้นมา 350,000 นะครับผมเราก็ตอบไม่ได้ว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่ามุมมองที่ Verify Human ผ่านนะครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็400,000 follower ใน Galxe นะครับผมถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับผมอันตัวส่วนนี้นะครับผมเราก็คงจะได้เห็น stage ที่ต่อไปในการเติบโตของมันนะครับแล้วก็เราอาจจะได้รับ AirDrop นะครับผมต่อไปในอนาคตถ้าเกิดมี AirDrop จริงๆนะครับผม โอ้แต่มีคนอัลฟาเยอะเหมือนกันนะ เราขี้เกียจนะฮะเราออกแนวขี้เกียจเดวๆนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถที่จะมา เริ่มทำ AirDrop กันได้นะครับผมถึงแม้ปัจจุบันนี้จะมีการปรับเปลี่ยนแปลงมากขึ้นกว่าเดิมนะคุณต้องทำนู่นนี่นั่นมากขึ้นนะครับผมแต่แน่นอนเดี๋ยวเราจะอธิบายให้เข้าใจมากขึ้นนะครับผมว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้างในอนาคตนะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ